ของพวกนี้มัน
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ
ไปสูงยาวเทลือ
ได้ยินข่าวว่า
ไปกับสูงยาว
มีแรงงานไทยอพยพมาอยู่โมชาบเฮาเนาะเอ็นยาฮาบนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม
เถียงมาว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องเพิ่นหรือเถียงมาว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องเขาก็รู้อยู่
พี่น้องนะครับฝากถึงพี่น้องในโมชาบน้ำเลอ ถ้าพี่น้องเฮามาใหม่ ที่อพยพมาก็ซอยเหลือ ดูแล จุนเจียเพิ่นแน่เด้อครับผม
หัวไป
ก็ซอยๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้เด้อขอฝากแค่น้อยนะครับคือมื้อนี้ตอนเที่ยงนะครับ เชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับสำหรับผู้อพยพมาและแรงงานที่อยู่นี่แหละครับผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอกกับแม่มแต่ข้าวเบื่อเพื่อว่า
ขอให้ ไปกินข้าวอยู่บ้านเบอร์สองเด้อตอนเที่ยงนะครับไปกินข้าวอยู่บ้านเบอร์สองเพราะว่าทั้ง
แม่นทั้งสู่ว่าถ้าเป็นว่ามันบ่ยังคือบ่พูดถึงว่าบ่ได้ว่าใจร้อนเสียวเดี๋ยวนี้ดอกแต่ก็บอกเย็นไว้
เจพร ทั้งน้องนัดนะครับ บ้านเบอร์สอง เจพรน้ำ เจใหญ่ใจสปอร์ตเฮาเพิ่นเฮ็ด ทำกับข้าวนะครับผม เพิ่นทำกับข้าว รอรับพี่น้องเฮานะครับผมที่อพยพมา ถ้า ผู้ใดฮู้ว่าเออไผอยู่ไสแน่ผู้ที่มาใหม่นะครับก็พาเพิ่นมาบ้านเบอร์สองเด้อพี่น้องเด้อตอนเที่ยงเด้อ มากินข้าวมากินข้าวแลงนำกันโอ้มากินข้าวสวยนำ